การที่เราได้ไปอยู่ ในสถานที่ต่างๆ ไปเรียนรู้ไปศึกษา มันเป็นตำราชีวิต มันเป็นวิชาชีวิตที่เราได้ฝึกตนเอง ได้ ได้ก้าวไปสู่ ความเข้มแข็ง แล้วก็ความแข็งแรงในจิตใจ และความที่เราเป็นตัวตนของเรานั้นน่ะ จะชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเราอยู่อย่างสุขสบาย เราไม่เคยไปไหน เราอยู่ในกรอบแห่งความสุข เรามีแต่กิเลสที่มาสนองตัวเรา มันก็ยากที่จะเข้าใจในความเข้มแข็งและแข็งแกร่งในชีวิตได้ การที่หลายๆคนที่เจอเรียกว่าอุปสรรคปัญหา ต้องมีความเข้มแข็งมาตั้งแต่เล็กๆ และต้องดิ้นรน ต่อสู้ นั่นน่ะคือการที่ได้ พาตนเองนั้นน่ะ เรียนรู้แล้วก็พัฒนา แล้วก็สามารถฟันฝ่ากับอุปสรรคต่างๆไปได้ แต่คนน่ะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าบางคนน่ะ ยิ่งทุกข์ก็ยิ่งจดจำแล้วก็เครียดแค้น โกรธถือโทษบุพการี ว่าทำไมต้องให้เราต้องลำบาก ทำไมต้องให้เราทุกข์ อันนั้นก็ยิ่งเป็นกรรมหนัก เข้าใจยัง แต่ถ้าเกิดบางคน ได้เรียนรู้และได้ศึกษาพัฒนาตนเอง และจิตตนเองนั้นจะสูงขึ้นตรงที่ว่า ขอบคุณ พ่อแม่ หรือว่าทุกคนรอบด้าน ที่ทำให้เราแกร่งขึ้น ทำให้เราแข็งแรง ทำให้เราได้เรียนรู้วิชาชีวิต ในด้านต่างๆ ไม่ว่าการเหนื่อยกาย เหนื่อยใจ หรือว่าการที่เรียกว่าไม่มีจะกิน แม้แต่การไม่มีจะกิน หรือว่าต้องอดมื้อกินมื้อ มันเป็นการฝึก เป็นการเรียนรู้ว่าการที่ทุกคนนั้นลำบาก สังคมมีคนที่ลำบากแบบนี้มากมาย ไม่ใช่แค่ตัวเรา แต่ถ้าเราไม่ได้เจอรสชาติแบบนั้น เราก็ยากที่จะเข้าใจคนที่ทุกข์ แบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นแล้ว แม่จึงอยากให้ทุกคนได้เข้าใจว่าการพาจิตตนเองฝึกฝน และเรียนรู้ในความเป็นจริง เราเข้าใจในความจริง ทุกคนต้องเจออะไรก็ต้องยอมรับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเองได้ แม้แต่การที่ เราเจออุปสรรค เจอปัญหา ระหว่างทางเดินชีวิต เราต้องยอมรับความจริง แม้แต่การที่เราอะสูญเสีย หรือว่าเราไม่ได้ดังใจ เราต้องยอมรับให้ได้ และไม่ยึดในสิ่งที่เราปรารถนา และต้องมีเหตุและผลว่าการที่เรามาณจุดนี้เพื่ออะไร แม้แต่สิ่งที่เราปรารถนา ในขั้นต้นมันคืออะไร และเมื่อเราได้ปฏิบัติแล้ว ในขั้นกลางความ ความต้องการที่แท้จริงของเรา มันเปลี่ยนไปอย่างไร เรามองดูใจเราสิ ว่ามันขาวใสขึ้นไหม และการเรียกว่ากาม กามอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นกิเลส ที่มันมากระตุ้นจิตเรา กระตุ้นกายเรา ให้เรามีกิเลสในด้านต่างๆ รู้และก็วางมัน แล้วก็พิจารณาและเห็นมันด้วยตัวเราเอง และก็ต้องกำจัดด้วยตัวเราเอง คือการกำจัดกิเลสต่างๆ ไม่ว่าเป็นกามที่เป็นกามคุณ หรือว่าดีหรือร้าย ลบหรือบวก เราต้องรู้ได้ด้วยตัวเราเอง พอที่จะเข้าใจว่าการที่เรามาพิจารณาและได้เห็นความเป็นไปในชีวิต ที่มันมีเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีอะไรแน่นอน แต่สิ่งที่แน่นอนคืออะไร คือใจเราที่มีความมั่นคง และมีความเรียกว่าตั้งมั่น จะต้องทำในสิ่งที่เรากล่าวไว้หรือว่าให้สัจจะไว้เนี่ย ให้จงได้ อันนี้คืออุดมการณ์ ความตั้งมั่นในตัวเอง ที่จะสามารถทำให้เรานะเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณเราไปในทางที่ดีได้ แต่สำหรับคนอื่น เราไม่สามารถไปนำพาให้เขาเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราเพียงแค่พาให้เขารู้วิธีการ และสามารถเปลี่ยนองศาได้ เท่าที่ทำได้ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนหมดเลย มันยาก ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้สักคนวาระแต่ละคนนั้นน่ะ บุญกรรมมันมาไม่เท่ากัน กิเลสหนาบางไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นแล้ว การที่แม่ชี้ทางให้กับแต่ละคน ความเข้าใจจึงต่างกัน ปัญญาไม่เท่ากัน ความรอบรู้ความเข้าใจต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วเส้นทางของแต่ละคนนั้นนะมีหลากหลาย เราไม่สามารถที่จะไปกำหนดให้ใครมาเป็นแบบเราได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำคือความดี และสิ่งที่เรารู้ว่าเราทำนี่แหละ คือสามารถเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณให้กับตนเองได้ เราก็ต้องทำให้สำเร็จ และเราก็จะเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนมนุษย์ ให้กับมวลมนุษย์ได้ นี่คือสิ่งที่แม่อยากให้เข้าใจว่า การที่เราได้เรียนรู้ชีวิตจริงๆ บนความจริง แล้วก็เข้าใจในความจริง และยอมรับในความจริงในทุกๆด้าน และเปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเอง อยู่กับความจริง โดยที่ไม่มีมายา ไม่หลอกตัวเอง มายาคือความหลอกลวง เรามีมายาให้กับตัวเองไหม เราโกหกตัวเองไหม เราหลอกตัวเองไหม ว่าเราทำดีแค่ไหน เราโกหกคนอื่นได้ มายาใส่คนอื่นได้ แต่เรามายาใส่ตัวเองเนี่ย รู้ รู้ดีที่สุด เข้าใจแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของเรา คือคนแรก และยอมรับมันให้ได้ ยอมรับความจริงให้ได้ เราเลว เราต้องยอมรับในสิ่งที่เราเลว แล้วแก้แก้ไข เราชั่ว ในสิ่งที่คนอื่นเขาพูด ชั่วที่ปากเขา หรือชั่วที่ตัวเรากันแน่ เราต้องมาพิจารณา ใช่ไหม เราดี ดีที่ตัวเรา หรือว่าดีที่คำชมจากปากใคร มันไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวเราเท่านั้นแหละ ที่จะทำให้เราอ่ะมีคุณค่า คุณค่าในที่นี้ไม่ใช่การตีราคา ว่าจะมากน้อย ใช้เงินซื้อได้ไม่ใช่ แต่คุณค่าในที่นี้ คือคุณประโยชน์ ให้กับโลกใบนี้ได้แค่ไหน นี่คุณค่าที่สุดแล้วนะ สาธุ